เราหยิบมาเป็น case study ดีกว่านะ BVG นะครับ ดูภาพ Time Frame Day จะเห็นว่าแนวฐานที่มั่นเขาอยู่เท่าไหร่ 6.3 เนาะ และนี้ตั้งแต่เข้าตลาดมา 17 กุมภานะครับ สามารถไปทำไฮได้ที่ 8 บาท หลังจากนั้นก็ร่วงลงมา และแนวแถวๆเนี้ยมีเด้งกลับ ขึ้นไป ตรงนี้เราก็ follow up มาตลอดเนาะนะครับ ดูนะ อันนี้ขึ้นมาแล้วนี่ภาพนี้ชัดขึ้นนะครับ 7.2 ไม่ผ่านขึ้นไปแล้วเคลียร์นะครับปึ๊บ เหมือนจะลงต่อ ตรงเนี้ยเกมตรงเนี้ยฮะจุดเนี้ยเป็นจุดพลิกเลยของวันที่ 10 เพราะอะไร เพราะว่าทิศทางเดิมของ BVG เนาะดูแล้วเนี่ยมันจะแนวๆแบบเนี้ยเฮ้ยเนี่ยถ้าตรงนี้ฮะยังเลือกที่จะลงต่อ ทิศทางจะเป็นการลงนะ เห็นไหมฮะ แต่จุดเปลี่ยนอยู่ตรงนี้ครับ จุดตัดเลย นี่ ตรงเนี้ยฮะ เริ่มที่งัดกลับขึ้น กลับมาโอเคคือผ่าน 7.2 เลย 7.2 นั่นก็คือวันพุธที่ 12 เตรียมตัวเลย <laughs> ก่อนปิดสงกรานต์ก่อนหยุดสงกรานต์จ่อไว้เลย แล้วก็วันนี้ครับ ไปเลยฮะ 8 บาท เป้าแรก 8 บาท ผ่านไม่ผ่านไม่รู้ แต่ถ้าเกิดมีของขายก่อนนะครับ ขายทำกำไรแบ่งขายก็ว่าไป แล้วก็ไว้ลุ้นนะครับ ถามว่าลุ้นต่อได้ไหมลุ้นต่อได้ เพราะว่า BVG นะครับ แต่ก็ต้องดูด้วยนะ เดี๋ยวชำเลืองไปวิ่งแรงๆ เดี๋ยวจะติด cash balance อะไรหรือเปล่านะครับ นี่ครับ ต้าน 8 บาท เพราะฉะนั้นกรอบโซนการเล่นก็ของ BVG ก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับ 7.65 นะครับ ซูมเข้าไปใน time frame 5 ที ถ้าเกิดแบบเกมหน้างานเป็นไงฮะ หน้างานก็นี่เลยครับ เกมสั้นหน้างานนี้อย่าหลุดไปกว่า 7.8 เกมสั้นหน้างานนะ อย่าหลุดไปกว่า 7.8 ไม่งั้นก็มาว่ากันอีกที 7.65 7.55 นะครับ แต่ถ้าแนวนี้ยังคงสู้แล้วไปต่อ อันนี้เรียกว่าเป็นเกมรุกนะฮะ เกมรุกลุ้นไปต่อนะฮะ เนี่ยปึ๊บปึ๊บ เป้าเท่าไหร่ฮะ 8.15 จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่คือที่อธิบายนี่คือเป็นการวางกลยุทธ์นะครับ ผสมกับเทคนิคเกมที่ใช้นะครับ และการมองกราฟ มองแนวโน้มราคาให้ออกนะครับ เอาพวกเนี้ยมาประกอบรวมกันนะครับ และคุณจะเล่นเกมสั้นสั้นสั้นเกมสั้นสั้นเกมสั้นเกมยาวก็ เอาไปออกแบบกันอีกทีหนึ่งนะครับ จุดสำคัญคือคุณมอง Market Structure ให้ออกว่าตอนนี้เป็นอย่างไรฮะทิศทางเป็นอย่างไรนะครับฐานที่มั่นแนวโน้มฐานที่มั่นของราคานะครับที่มีนัยยะแนวรับแนวต้านที่มีนัยยะอยู่ตรงไหนบ้าง ขึ้นไปได้สักประมาณเท่าไหร่นะครับมันจะได้ไม่มโนไม่ ลอยๆแต่อิงกับความเป็นจริง นะครับลงมาตรงไหนยังพอต่อรองลุ้นได้ลงมาตรงไหนไม่ไหวแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย นะครับก็ลองดูนะครับลองฝึกดู